สวัสดีครับพบกับบอลนกเขาใหญ่นนสีชาแนลนะครับผมวันนี้ก็มาตอนนกเขาชวาตามเดิมครับผม นกปลาขันอยู่ต้นจำปาครับผม มากับตานุนตานังผมครับผู้แขกสวัสดีครับ ตอนนกครับผมชวา เอามันที่เขาขึ้นที่ไปใส่กับปู เออมันยางมาน่ะมันยางมาแล้ว ห้องของหัน เอาเจ้าบุญติ่งมาครับผม ใส่พอหานาทีได้ครับผม เรียบร้อยแล้วครับเจ้าบุญติ่ง เนียดลันแล้วครับ โถมา เจ้าบุญติ่งคู่เขาเดียวครับผม ติดแล้วเหรอครับแต่ว่าเจ้าบุญทิ้งยังขันอยู่ ตัวป้าตัวหนึ่งครับ กำลังมาหาเจ้าบุญทิ้งแล้วครับผมแต่ว่าตัวหนึ่งติดไปแล้วครับ นกป้าไหลครับผมนี่ แตกเซี่ยวๆครับ เรียบร้อยแล้วครับวันนี้ใส่แบบปกติครับผม บินไปแล้วครับตัวหนึ่ง ใส่กับไฟครับผม เดี๋ยวเอามาลงไม้เบิ้งนะครับผมมาถึงหานาทีครับเจ้าบุญทิ้งใส่ เขามาเจ้าบุญทิ้งคู่แป๊บเดียวครับผมเรียบร้อยเลย นกปลาเสียง หน่อยพากลางครับโอ้ เสร็จเจ้าบุญทิ้งแล้วครับแต้มแรก โอ้ยาเดียน โอ้ลืมไปหัวหน้าหานกตื่น ผาหัวหน้าครับผม นกตัวตื่นผาหัวหน้า ปกติจะของไม่ค่อยหัว โอ้โห ครับผมแต้มแรกครับติดตามมันเรื่อยๆครับผม ไม้แรกแต้มแรกครับหัวตะมาครับผม
มันเป็นนกต่อเขาหาบ่ได้โอ้บินปึ้งบินปึ้ง
ครับผมกำลังลุ้นกันนะครับ ตอนนู้นก็เขาสามแสนเที่ยวแล้วครับมันไม่เหยียบให้
ยังเดี๋ยวได้ก็ได้ไง
บุญทิ้งก็ถึกนกเสียงใหญ่แล้วครับบัดนี้ ได้เลี้ยงแล้วตอนนี้ขังลืมเลยนี่ ผู้แก่กับไม้ครับ ลุ้นกันอยู่นี่แหละ
พอเหยียบจะโดนเลยนกตัวนี้ อ่าบ่คู่เกีย นกต่อคู่แล้วมันก็พุ่งออกพุ่งออก
ลูกนกครับตัวหนึ่ง นกหลายครับ มีตัวเสียงดีตัวเดียว ตรงนั้นก็มีแต่เสียงหน่อยธรรมดา ทิ้ง
อ่ามึงมาเหยียบเอาลงเลยบัดนี้
ปูจับว่าตัวนี้นะปู นี่ไหมโอ้บินจ่อยโอ้ยไปก่อนซะ
จับมันเลย
จับหลุดแล้วเนาะ เรียบร้อยแล้วครับของผู้แขกก็ได้ ใส่ต่ำๆไหมเพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นไว้บุเนี่ย กับหนทางทางเขา โอ้มันแต่ว่า
บอลเนี่ย บอลก็เหมือนแท้
ให้ขึ้นตั้งตัวสามร้อยห้าสิบอ่ะ โอ้นี่ครับนกต่อมาจากผมครับผมตัวเนี้ย ผมแบ่งปูไปเล่น นกตัวต่อนะครับเสียงน้อยไปหากลาง
สนใจโทรมาโหลดขายเลย ห้าสิบตัวแล้ว
เพิ่นสิขาย ให้ ให้ขึ้นอยู่สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ว่าเพิ่นว่า เพิ่นขอแบ่งผมไป ผมเลยแบ่งว่านกมีสองตัวแล้วบัดนี้นี่บุญทิ้งก็ถือแล้วครับผม ตัวที่บุญทิ้งได้นี่เสียงใหญ่เลยครับออดดังเสียงใหญ่คู่ดังครับตัวนี้ เสียงพันหาใหญ่เลยครับผม ได้ไปเลี้ยงแล้วครับตัวนี้ขังลืมครับผม ตัวนี้ขังลืมนะครับตัวนี้ ออดดังครับบุญทิ้งจัดไปสองแต้มแล้วครับผม เมื่อวานเอาแกนเพชรมาแกนเพชรเอาไปให้สองแต้มครับผมเมื่อนี้บุญทิ้งมาได้สองแต้มแล้วครับ ติดตามครับไว้เป็นใดเดี๋ยวลงไว้บ้างครับ ครับบุญทิ้งจากเสียงใหญ่ครับผม เสียงตัวนี้ครับขังลืมครับผม คู่ก็ดังออดก็เก่งครับผมดังขึ้นครับ ออดดังคู่ดังครับผมนกป้าตัวนี้ เลี้ยงลืมครับผมตัวนี้ขังลืมเลย นกในบ้านผมครับ มีโอกาสเป็นต่อ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับผม ครับติดตามกันเรื่อยๆครับผม ครับผม ตอนนี้ก็ กำลังเอ็นออกลงครับผม ถนนกำลังเปลวลงครับ ถนนใส่หลักครับผม ครับมันทิ้งแดงแล้วครับผม สามตัวนี้ครับผม เจ้าบุญทิ้งเสานี้ครับ เดี๋ยวครับตัวที่สาม ตัวที่สามเสียงหน่อยครับผม เอาลงให้เบิ้งครับผม ตัวที่สามครับผม เฉลยตัวที่สามครับสำหรับเสานี้ของบุญทิ้ง บุญทิ้งว่าค่อยหาววันไหนครับผม แต่มาวันนี้ขันดีอยู่ครับ เอาดีสุมัยอยู่ เฉลยตัวที่สามนะครับผม ติดตามต่อไปครับผม ไม่เป็นไรนะครับ ครับตอนนู้นเกิดมาใส่ หมองนี้ครับผม ไกลๆคนครับท่านเพิ่นใส่แต่บอกตะเลียกได้แตะโดนแล้วนี่ บอกให้ใส่แต่ยางเอาแต่นกหนีไปทางอื่น
ข่าวว่าก็เฮ็ดจักหวัด
ถึงแล้วครับเสียงหน่อยครับผม กำลังเอาลงอยู่ ตัวแขกก็ได้ตัวหนึ่งตัวน้องก็ได้ตัวหนึ่งมั่งเนี่ย เพราะงั้นผมฝากกันไปหนึ่งได้ตัวหนึ่ง
นกเอาเด้อมาต่อ
นกฝั่งนี้ได้สามนะครับ นกฝั่งนี้ได้สามตัวอยู่พุ่นอีกสอง เป็นห้าเป็นหกตัวครับผม
เต้นขึ้นพี่เนาะนี่แหม่เหยียบพี่ เต้นลงนี่
มื้อนี้หมานอยู่ครับมื้อนี้ได้ผู้ละสองผู้ละสาม
หมูได้อ๋อหมูได้สามตัวแล้ว
หนึ่งสองสาม
มันน่าจะตัวเดียวติดเลย
ว่าแต่ได้น้ำหมูตัวเดียวนี่แหม่
เอาละ
ตอนนู้นได้แล้วครับแต้มแรกครับตอนนู้นมื้อนี้
เฮ้ย
ไปแขกได้ไปสอง
ไปก่อนเถอะนะ
ครับผมติดตามเรื่อยๆครับ ไม่ว่ากลับง่ายดอกบ้าน เพราะว่ามื้อนี้อากาศดีครับบ่มีลมตอนบ่ายบ่แน่อาจจะออกไปต้อนเขาใหญ่
หมันจังได๋ก็ถึงเนาะ
ถืออีกแล้วครับบุญทิ้งอ่ะสี่ตัวนี้ เออ พวกแขกใส่นกมาฐานครับเบิ่งแม่เสาเหรอ ผมวานครับก็ไปปืนยิงสิยิงนก โอ้ อันเสาไฟก็ว่าก่อดีๆไปก่องางมองกันสั้นหน่อยเนี่ย ถนนก็ใส่กันครับถนนใส่สายไฟเลย รถก็หลาย เรียบร้อยแล้วครับผม บุญทิ้งครับ แต่อีกแล้วบุญทิ้งตัวที่สี่แล้วครับผมแต้มที่สี่แล้ว เดี๋ยวลงไม้เบิ่งนะครับ บัว ถือทั้งอันนั้นอีกแล้ว ถือด้านในอันนั้นไหม เออมือใดที่มันถือด้านเดียวมันถือด้านเดียวเลย มือใดที่มันถือด้านบักขามมันก็ถือแต่บักขามไว้เด้ แปลกด้วยเพิ่นหลังนี่ แต้มที่สี่ครับผม เจ้าบุญทิ้งครับ แป๊บเดียวครับผม มาถึง สิบนาทีครับบัดนี้ ว่าสิมากินก๋วยเตี๋ยว ร้านก๋วยเตี๋ยวเพิ่นบ่เปิดครับมานั่งอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วครับเลยใส่ ติดตามมาดีครับผม ครับผมมื้อนี้สรุปมา บุญทิ้ง จัดไปให้สี่ตัวครับผม มีตัวเสียงใหญ่ตัวหนึ่งครับที่นาเลี้ยงนะครับผม นี่ขังลืมครับผม ตัวเสียงใหญ่ตัวหนึ่งอันนี้เตรียมกรงไว้แล้วครับกำลังเดี๋ยวใส่กรงครับผม บุญทิ้งจัดให้สี่ครับมื้อนี้ท่านก็ฝากกด ติดตามช่องบอลเขาใหญ่ต้นสีชั้นแนวด้วยครับผม วันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ